สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ช่อง Kon E-Saan ช่องของผมนะครับ ก็วันนี้ผมก็ยังอยู่อีสานนะครับ จาก วันนี้มาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเนี่ย มีธุระมาจังหวัดขอนแก่นก็เดี๋ยวจะพาเดินชม จังหวัดขอนแก่นในช่วงกลางคืน จังหวัดขอนแก่นก็เป็น จังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งของภาคอีสานน่าจะเป็น จะเรียกภาคกลางของอีสานหรือเปล่าเดี๋ยวนะผมนับก่อน จากโคราชมาขอนแก่น ก็ประมาณร้อยกว่ากิโล จากขอนแก่นไปอุดรหนองคายก็ประมาณ น่าจะร้อยกว่ากิโลเหมือนกันนะขอนแก่นก็คงจะเป็นภาคกลาง เป็นเป็น เป็นจุดศูนย์กลางของอีสานนะฮะ ก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเจริญนะฮะ มีทางรถไฟอ๋อผมอยู่ในซอยแคบๆ มีมีการทำทางรถไฟยกระดับนะ ไม่ได้อยู่ติดพื้นเหมือนจังหวัดอื่นๆนะครับตอนนี้ก็มีโครงการทำถนนทำทางรถไฟขึ้นข้างบนแบบนี้เหมือน เหมือนเหมือนที่ขอนแก่นแล้วนะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นย่าน ย่านห้องพักอาศัยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดิน ออกไปทานข้าวนะครับ บรรยากาศก็ มืดๆแล้วนะ ขอนแก่นก็มี มหามหาวิทยาลัย มีสนามบิน มีโรงพยาบาลศูนย์ เป็นเมืองที่เจริญพอสมควร เศรษฐกิจดีเป็นระดับ น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานเลยนะ ก็อันดับต่อไปก็น่าจะเป็น อุบลอุดรนครราชสีมา แต่อุดร นครราชสีมาจะเป็น เมืองแรกนะครับที่ผ่านจากภาคกลาง เข้ามาสู่ภาคอีสาน ครับ เทียบ กับประเทศลาวก็จะมี หนองคาย อุบล ที่ติดกับ ประเทศลาว มุกดาหารนะ หนองคายมุกดาหารอุบลนะนะที่จะติดกับหนองคายติดกับประเทศลาว ส่วนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ ก็จะติดกับประเทศ กัมพูชาหรือเราเรียกกันประเทศเขมรนะฮะ ขอนแก่นก็พูดภาษาลาวครับ <laughs> เขาก็ไม่เรียกว่าลาวนะเขาจะเรียกว่าไทยอีสาน จริงๆก็ลาวแหละครับผมก็ลาวแหละผมก็พูดลาวแหละ แต่มันจะไม่เหมือน เห็นที่แตกต่างกันนะครับมันจะ อย่างคำอะไรที่เขาเราเขียนเป็นดอเด็กครับเด็ก ทางอีทางลาวจะออกเสียงเป็นเหมือนลอลิงนะครับ อย่างอำเภอบ้านเราเรียกอำเภอเดชอุดม ทางลาวจะเรียกเลด เลดอุลมหรืออะไรเนี่ยนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับตอนนี้ก็มี เห็นใน YouTube นะครับ ก็มีเขาเรียกว่าดราม่า เขาเขาใช้คำว่าดราม่ากันนะผมผมก็ไม่เป็นเป็นเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่เขาเอามาประเด็นกันคือ มีการเขียนป้าย ร้านขายผลไม้ข้างทางที่ประเทศลาว นะครับ เขียนภาษาลาวแต่มัน ตัวหนังสือลาว แต่คำที่มันอ่านออกมาเป็นเป็นภาษาไทยฮะ มันมันถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันจะบอกว่าองุ่นไร้เมล็ดองุ่นไร้เมล็ดมันก็คือ องุ่นมันก็เป็นภาษาไทยนี่แหละครับ ไร้ก็แปลว่าไม่มี เมล็ดก็คือเม็ด ใน อีสานบ้านผมก็เรียกในเหมือนกันนะฮะ แต่ไม่ใช่แก่นนะครับแก่นก็คือแก่นแต่คำว่าในก็คือเมล็ด ทีนี้ก็เกิดปัญหาว่ามีการไปเก็บป้าย มีเหมือนว่าเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ มาเก็บป้ายซึ่งบอกว่ามันเป็น มันเขียนเป็น เป็นเป็นตัวหนังสือลาวนั่นแหละที่ผมฟังเข้ามาเป็นตัวหนังสือลาวแต่มัน มันเป็นเอาคำไทยไปใช้ก็ก็ผิด ผิดไปอย่างเงี้ยก็โดนเก็บ ทีนี้ก็เกิดดราม่าไม่ใช่เกิดดราม่าเกิดข้อสงสัยว่าอ้าวแล้ว ป้ายที่มันเป็นภาษาอื่นล่ะ ทำไมยังตั้งอยู่ได้ลาวเวียดนามอังกฤษ เนี่ยมันก็เกิดอันนี้ก็กลายเป็นว่าเหมือนว่า เลือกปฏิบัติหรือเปล่านะครับอ่า อันนี้ก็มันก็จะทำให้แบบเหมือนว่าเอ๊ะเป็นอะไรนักหนากับ กับไทยนะฮะ นี่ก็มี ยูทูบเบอร์ชาวลาว หลายคนก็ออกมาตั้งข้อสังเกตเออ ถ้าคิดกับแค่เรื่องป้ายแค่เนี้ย เงินบาทก็ใช้ เงินบาทก็ใช้กันทั่วในประเทศลาว ของกินของใช้ก็มีแต่ของไทยที่ ที่ซื้อกันไปนะ แล้วมันมันมัน ทำไมไม่คิดตรงนี้นะครับ เออ คนเราเนาะ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าทางการลาว คิดเห็นยังไงกับ กับประเทศไทยนะฮะ ก็มียูทูบเบอร์หลายคนก็บอกว่าคนไทยคนลาวเองอะเขาไม่มีปัญหากับคนไทยหรอกแต่ว่า ทางการลาวค่อนข้างจะมีปัญหา นะก็เขาก็บอกว่ามัน อย่างว่ามันคนละระบบพวกอะไรเนี่ย โอ้ โอ้เสานี้ยุ่งมาก ว่าอย่างนี้ได้เหรอ ครับก็ ก็จะมีร้านซักรีดนะครับใช่หรือเปล่านะ อ๋อ เนี่ยครับ ใครว่าอีสานไม่เจริญดูนะครับ ก็มีบ้างมีห้างนะครับ อีสานก็มีเนี่ย ร้านซักรีด มีเซเว่น เดี๋ยวจะพาไปดูรองเท้า มือสองนะครับ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่า นับตังค์ร้านนับตังค์นี่เป็นร้านรองเท้ามือสอง ผมเห็น พี่น้องทางฝั่งลาวทางฝั่งกัมพูชาเขา ดีใจหรือว่าตื่นเต้นมากนะที่เห็นเซเว่นไปเปิดแต่ของเรา มัน มันมีจนแบบ จนแทบจะทุกตอกทุกซอยอยู่แล้วนะ บางซอยก็มีสองโอ้อะไรนะ บางซอยก็ สองสามล้าน ทีนี้ผมเดินอยู่บนถนนหน้าเมืองนะตรงนี้เขาเรียกว่าถนนหน้าเมืองครับ อ๋อใช่ เนี่ยครับ ขนมจีนหน้าเมือง ก็ คลิปนี้จะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ดูสิเขาขายอะไร ไส้กรอกย่าง
หนูก็เครียดโลกปวด
นี่ครับ สตรีทฟู้ดไทยแลนด์ เป็นสิ่งที่ฝรั่ง ชื่นชมมากนะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนไม่ว่าจะเป็นเขต เจริญแค่ไหนนะก็จะต้องมีการขายอาหารข้างทางตามฟุตบาทอย่างเงี้ยคือฝรั่งเขาเลยเลย Amazing นะครับกับประเทศไทย มีให้กินทั้งวันทั้งคืน ไม่มีอาหารเช้าอาหารเที่ยง ผัดไทยหน้าเมืองเดี๋ยวเราจะมากินตรงนี้นะครับ อร่อยครับร้านนี้ผมเคยกินอยู่ เนี่ยร้านขายยาก็เปิดยี่สิบสี่นะครับ เป็นหน้าฝนนะฮะอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มาเที่ยวอีสานไม่ต้องคิดว่าจะลำบากเหมือนที่เขาสร้างภาพถูกสร้างภาพมาแต่ก่อนนะครับ อีสาน มีรถทัวร์ รถปหนึ่งนั่งสบายสบายนะเซเว่นแห่งที่สองนะออกมาแล้วในซอยนี้เท่าที่ผมทราบมันจะมีเซเว่นประมาณสี่ที่นะ เนี่ยครับอันนี้ ถนนหน้าเมืองอยู่แห่งที่สอง อาหารก็ไม่แพงครับ สามสิบบาท สี่สิบบาทเหมือนกัน เนี่ยครับ เมื่อรถไม่พลุกพล่านคนก็ค้าขายได้ก็เนี่ย ค้าขายกันไป เออ จะกินอะไรดี ก๋วยเตี๋ยวหรือผัดไทย เนี่ยตรงนั้นน่าจะเป็นห้างใช่ ก็ ผมชื่นชมอย่างหนึ่งนะนี่มีการเอาขยะ ขยะก็เอามารวมๆไว้เดี๋ยวก็จะมีรถเทศบาล ขอนแก่นไม่ทราบว่าเป็นเทศบาลนครหรือเทศบาลมหานครนะครับ นะครับไข่ไข่ขาขาไข่ไข่ขายขาย เดี๋ยว ดูนะครับ อันนี้คือ มันร้านคนจีนนะอยู่กันได้นะ ขายอะไรผลไม้ดอง สิบบาท เดี๋ยวไปซื้อนี่ดีไหมเนี่ย ซื้อแล้วใส่หูฟังมา ยังมีร้านมือถือใหญ่ๆนะฮะ ก็ ที่ให้เดินดูนะครับจะพาชมก็คือ จะบอกว่า ภาค E-Saan สำหรับพี่น้องภาคอื่นนะครับที่อาจจะไม่เคยมา อาจจะคิดว่าภาค E-Saan มันเป็นภาคที่ แห้งแล้งไม่มีความเจริญนะครับตกเย็นก็ไฟฟ้าไม่มีดับมืดอะไรอย่างนั้นก็ ถ้าถ้าท่านที่เคยมาแล้วก็ อาจจะ เห็นเหมือนผมนะแต่ว่าก็ จะบอกว่า E-Saan ไม่ได้เป็น แห้งแล้งเหมือนเดิมแล้วนะครับทุ่งกุลาก็ มีต้นไม้เขียวขจีแล้วนะครับ นะมีโรงแรมใหญ่ๆหรูๆให้อยู่ครับ ถ้าจากกรุงเทพมาขอนแก่น มาเที่ยวก็จะมีช่วงงานไหมนะครับ นั่งเครื่องบินมาก็ได้นะครับแล้วก็ไปเที่ยวต่อประเทศลาวเลยนะครับ ครับ เดินมาก็มืดๆนะครับ ขยะ นะครับ มีวินัย เอามากองไว้เดี๋ยวเจ้าที่เขามาเก็บเองนะครับ นี่ เป็นโคมไฟ ของคนจีนเขานะ ก็มีน่าจะเป็นย่านจะเรียกว่าย่านไชน่าทาวน์ใน ขอนแก่นน่าใช่นะ ก็ตอนนี้ขอนแก่นมีคอนโดสูงๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูเดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้นน่าจะมองเห็นอยู่นะ ทำถนนนะ อ่า ชุบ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  อ๋อ อะไรเนี่ย โอ้ได้เยอะไหม ได้หลายปะ
ได้น้อยเดียวนี่
โอ้ กิโลจักบาทแล้วเนี่ยเนี่ย
ไอ้นี่ตอนนี้เลยเหลือเจ็ดบาทครับ
โลเจ็ดบาทโอ้ อ่าสู้ๆ <laughs> อ๋อเจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อคนเก็บของเก่า ขยะขาย ฟังสำเนียงแล้วเมื่อกี้เหมือนจะเป็นชาว กัมพูชานะครับ นั่นครับเห็นไหม ตึกสูงนะครับเนี่ย ก็ ชีวิตแต่ละคน ไม่เหมือนกัน ทุนต้นทุนชาติกำเนิดก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตของเราได้นะครับว่าเราจะ กลับไปอยู่ เหมือนว่า สามารถปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นในสังคมเสรีประชาธิปไตย สำหรับประเทศไทยก็ ใช้ระบบ ในในในหนังสือนะฮะ ใช้ระบอบประชาธิปไตยนะฮะแต่ว่าเรามาดูกันวันที่สิบสามเนี่ย การโหวตเลือกนายกเนี่ยจะมี ความเป็นประชาธิปไตยแค่ไหนนะตอนนี้ทุกจุด มองไปที่สวนะครับ มองไปที่สว ว่าสวจะเคารพเสียง ของประชาชนหรือเปล่านะกี่ทุ่มแล้วเนี่ยยังเปิดอยู่เลย ครับเดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับ อะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวหมู โอ้ โห เดี๋ยวจะลื่นนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูโอเค สินเชื่อเงินด่วน ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจ แปดเก้า ปีมานี้ก็เศรษฐกิจค่อนข้างจะแย่นะครับ ภายใต้การ บริหารของ ประยุทธ์จันทร์โอชา ความเชื่อถือของ ต่างชาติก็หดหายไปนะครับ เพราะเป็นรัฐบาลที่มาจากการ รัฐยึดรัฐประหารยึดอำนาจนะ ถ้า รอดูวันที่ สิบสาม เนี่ย ถ้าคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้รับการโหวตให้เป็นนายก โดยส่วนตัวผมก็คิดว่า ความเชื่อถือเชื่อมั่น จาก เวทีโลกก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็หวังว่า สวน่าจะใช้โอกาสนี้นะครับ ในการไถ่โทษ ไถ่บาปตัวเอง จากการที่เคยไปยกมือให้ประยุทธ์เป็นนายกเมื่อ สี่ปี สี่ปีที่แล้วนะฮะ ใช้โอกาสนี้ปรับ ไถ่เอาไถ่บาปนะครับ นะ เพื่อให้บาปมันไม่ตกไปติดกับ ครอบครัว ลูกหลานนะฮะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลหนีกัน มีอะไรกินเขาขายอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ ว่ารถนี่เขาขายอะไร ก็ กะเพรา เดิมบาง เดิมบางก็อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มาขายถึงขอนแก่นเลย เดิมบางนางบวช โอ้ กะเพราเดิม เดี๋ยวค่อยกลับมา
สั่งได้เลยนะคะเหลือแต่หมูสับค่ะ
จ้าเดี๋ยว จ้า อืม นี่กะเพรารถนะครับ ร้านกะเพราเดิมบาง เป็นรูปแบบใหม่ของการค้าขาย เคลื่อนย้ายง่าย อ่า เอาห้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินไปจนถึงไฟแถวๆนั้นนะครับ น่าจะเป็น อ่าอันนี้เป็นห้างดั้งเดิมนะครับ ห้างแฟรี่ แฟรี่พลาซ่า ผมก็ได้ยินมาตั้งแต่ผมเป็น วัยรุ่นแล้วนะครับ ตั้งได้ยินตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้า แล้วนะครับ ก็มาเดิน ครั้งสองครั้งนะ แต่ตอนนี้ก็มีห้าง ห้างใหญ่มาจาก อ่าเขาเรียกว่าห้างจาก เมืองอย่างเซ็นทรัล มาเปิดนะครับ ไม่แน่ใจว่าใน ขอนแก่นนี่มีห้างโรบินสันหรือเปล่า หรือจะอยู่ที่เดียวกับ ห้างเซ็นทรัลนะฮะเป็นโซนก็เรียกโซนเซ็นทรัลโซนโรบินสันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อีสานก็มีแมคโดนัลล์นะครับอืม อ๋อ เหล่าไรเดอร์รอรับออเดอร์อาหาร เออ ดูครับ ผมได้เดิน เดินเที่ยวเดินเล่นแล้วคนอื่นเขายังทำมาหากินอยู่แล้วก็ยังโชคดีกว่าเขาหน่อย นะครับ ที่นี่ก็มีป้าย หลายภาษานะครับ อันนี้น่าจะเป็นภาษาเกาหลีครับ ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาหรือว่าดราม่าอะไรกันนะ ในร้านชาเกาหลีนะครับเนี่ย ผมก็อ่านไม่ออกหรอก ก็ดีครับมีเกาหลีมาเปิดร้านที่นี่ ยี่สิบห้าบาทแพงไหม ยี่สิบห้าบาทก็ถ้าเทียบตอนนี้ ราคาก็ ไม่ถึงกับค่ายี่สิบห้าบาทก็ไม่ถึงกับ ค่าแรงหนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าค่าแรงหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็จะได้ประมาณ โอ้กินข้าวกันยัง อืม โอ้ ก็เดินทักทายเข้าไปเรื่อยนะฮะ คนทำก็ทำไปราดหน้ายอดผัก ก็น่าทานครับ เนี่ยเทศบาลมาแล้ว อ่าเขาเรียกว่ารถถังนะครับ ก็หาอะไรกินดีกว่าเดี๋ยวไปกินราดหน้าดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อยากกินราดหน้านี่แหละครับ เอาเส้นใหญ่ครับ เส้นใหญ่ครับ ครับ อ๋อตกลงมาจบที่ราดหน้านะครับ <laughs> น้ำดื่มก็บริการตัวเอง อ้าวครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ